เดี๋ยวมื้อนี้นะครับหมูหันขออนุญาตไลฟ์สดทาง YouTube ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับฝากเข้ามาทักทายนะครับหรือว่า กดไลค์กดแชร์ให้หมูหันนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับหมูหันขออนุญาตนะครับจะไลฟ์สดทาง YouTube โดยที่บ่ได้แจ้งล่วงหน้าครับ กะมื้อนี้นะครับลองทดสอบระบบก่อนหลังจากที่หมูหันบ่ได้เฮ็ดคลิป ลง YouTube โดนแล้วพี่น้องนะครับ ขออนุญาตนะครับถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วฝากทักทายนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ถ่าคนเข้ามาก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมขออนุญาตก่อนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากทักทายวันนี้เสียงผมบอนะครับ ก็ต้องขอโทษหลายๆนะครับ ที่มาตอนเดึกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงก่อน นะพอดีเครื่องไลฟ์สดผมนะครับ แสง มันบ่ได้นิ่งปานใดครับ ขออนุญาตเบิ่งนะครับว่าแสงชัดเจนบ่นะครับ แสงเสียงผมชัดเจนบ่นะครับ หมอ บ่เป็นหยังนะวันนี้หมอกำลังสิมานะครับ จริงๆแล้วมื้อนี้ คุณหมอเพิ่นกำลังสิมาตรวจ Lumpy Skin อยู่ที่ คอกของหมูหันพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยครับ ที่นี่ผมก็เลยขออนุญาตนะครับบ่รู้เขาสิมาตอนใดนะครับ ก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์สดก่อนครับ สวัสดีครับพี่เอกพลนะครับ สวัสดีครับพี่อุดรวรรณแสงขอให้ได้ขายของดีๆครับ สวัสดีครับคุณโซโซชัยภูมิชัดเจนนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับผมถามว่าเราบ้านไหนฝนตกบ่ครับ ตอนนี้อยู่กันทรวิชัยบ้านผมฝนกะลิ่นๆอยู่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับกะ มีโอกาสนะครับได้เริ่มไปเบิ่งนะครับงัวแต่ละหม่องนะครับ ว่ามันมีการระบาดของโรคหลายส่ำใดครับนะครับหมูหันก็เลยเดินสายไปเบิ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมตอนนี้นะครับก็พยายามสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัว ที่เขาเจ้าเลี้ยงแล้วนะมันมีโรคมันเป็นโรค Lumpy Skin บ่ที่นะครับ ตอนนี้นะครับกับผมเบิ่งแล้วนะครับทางภาคอีสานเฮาเนี่ยครับผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยน่าจะเป็นทุกๆจังหวัดแล้วนะครับผู้ใดให้ได้เป็นก็ดีใจนำนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับว่าผู้ใดเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่กนกวันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ธีรศักดิ์ครับ อยู่บ้านก็เป็นจ้าครับ ที่นี่นะครับกับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้เบิ่งไลฟ์สดของเจษฎาฟาร์มครับเพิ่นช่วงนี้นะเพิ่นก็ได้ไป เดินสายในการฉีดวัคซีนบริการพี่น้องในเขตนะครับทั้งราชบุรีเพชรบุรีนะพี่น้องนะก็ได้ติดตามนะครับการที่ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโทรศัพท์มาหาเพิ่นจังซี่นะครับก็ถือว่าเป็นเอิ้นว่าตอนนี้นะครับก็เป็น เพราะไงว่าถ้าเฮาอยู่เฮ็ดแบบนี้นะครับถ้าเฮาสิมาท่าตั้งแต่หน่วยงานราชการบางเทื่อมันก็สิบ่ไหวเนาะเพราะว่าการที่เขาเกิดการสูญเสียนะครับ สูญเสียคืองัวแต่ละตัวนะครับทางวิชาการผมจะบอกว่ามีโอกาสตายแค่ 10%นะครับ แต่ที่นี่ผมเบิ่งแล้วผมประสบปัญหากับเจ้าของเองเนี่ยนะครับ ผม ได้เห็นการเจ็บป่วยของเขาแล้วนะครับของงัวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอาการของโรคครับบางตัวเป็นหน่อยบางตัวเป็นหลายนะครับบางตัวเป็นแห้งนะครับที่นี่มันผมมองแล้วอัตราการสูญเสีย 10% นี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับ ที่นี่ผมเลยมองว่าตอนนี้พี่น้อง ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า คำที่ผมยืนยันมาเสมอตลอดเวลาก็คือพี่น้องต้องป้องกันดีกว่ารักษาครับ ผมพยายามบอกแบบนี้มาตลอดนะครับก็คือการป้องกันโรคเนี่ยดีกว่าการรักษาครับเขาเรียกว่า health promotion ดีกว่า health prevention ครับคือเป็นการ ส่งเสริมสุขภาพของท่าเป็นของคนเนี่ยคือป้องกันไม่ให้เกิดโรคเพราะว่าการรักษานี่ครับ มันจะเกิดการสูญเสียนะครับหลายก็ การป้องกันนะครับมีคนถามว่ายาละหลังมาไปครับตอนนี้ยาละหลังมาแล้วพี่น้องครับตอนนี้ผมจองได้อยู่100ชุดนะครับ100ชุดนะครับถ้าผู้ใดนะครับอยากจะได้นะครับก็เดี๋ยวทักแชทมาหรือโทรหาผมเพราะว่าตอนนี้ ออเดอร์ก็น่าจะมาหลายแล้วนะครับแต่ว่าผมบ่รับไว้ ทีนี้ผมก็เลยรับออเดอร์ไว้อยู่นะครับ กับบางคนนะครับเพราะว่าบางเทื่อผมเนี่ยผมลืมผมก็เลยมารับออเดอร์ไว้ครับมื้อนี้ผมก็เลยเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับว่าผู้ใดนั่นแน่ผมจะสั่งให้ ผมจะให้เพิ่นส่งให้เลยนะครับคือตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าออเดอร์ของ การป้องกันโรค Lumpy Skin เนี่ยคือจัง ผมเฮ็ดไว้ครับ คือจะมีเขาเจ้า อันนี้คือรายชื่อผู้ที่จองเดี๋ยวนะครับมันเห็นบ่เห็นนะครับผู้ที่จอง ยาไซเล็กตินนะครับในการป้องกันโรค Lumpy Skin ถามว่าไซเล็กตินป้องกันได้ไหมนะไซเล็กตินคือเป็นการป้องกันบ่ให้แมลงมาเกาะนะครับตัวงัวของเขานะครับจริงๆแล้วการฉีดป้องกันดีสุดคือต้องเป็นการฉีดวัคซีนนะพี่น้องแต่ตอนนี้วัคซีนจะมีทั้งถือกฎหมายและก็บ่ถือกฎหมายนะครับที่นี่ผมอยากจะให้ข้อมูลพี่น้องก่อนว่าตอนนี้นะครับถ้าหา ผู้ใดนะครับต้องการที่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้ามีงัวเฮาที่เป็นโรคอยู่มื้อนี้ก็มีคนนะครับมาถามหมอหันบอกว่ามีหมออยู่ใกล้บ้านจะมาฉีดวัคซีนให้นะครับผมถามว่างัวอยู่คอกเป็นไปถ้างัวอยู่คอกเป็นโรค Lumpy Skin แล้วไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนพอวัคซีนคือการเอาเชื้อโรคเข้าไปในตัวงัวเพื่อให้มันสร้างภูมิคุ้มกันนะครับที่นี่ถ้างัวเฮามันมีตัวที่เป็นโรค Lumpy Skin แล้วปุ๊บเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันของมันแล้วมันสร้างภูมิขึ้นมาแล้วครับที่นี่งัวบางตัวอาจจะได้รับเชื้อจาก Lumpy Skin แล้วแต่ยังไม่แสดงอาการนะเพื่อยังงัวผมเนี่ยอยู่เนี่ยมี4ตัวเนี่ยเป็นทุกตัวแล้วนะครับ ที่แรกคิดว่า20มือแล้วแม่มันเป็น20มือแล้วมันจะลูกมันจะบ่ติดนะครับหลังจากมือที่21ปุ๊บลูกก็แสดงอาการเป็นโรค Lumpy Skin แสดงว่างัวบางตัวอาจจะรับเชื้อไปแล้วแต่ถ้าได้แสดงอาการทันทีนะครับอันนี้คือ ความคิดของผมนะครับถ้าเป็นแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนนะครับแต่ถ้าคอกใดนะครับที่ ท่านได้เป็นนะครับในพื้นที่นะแล้วก็คอกเขาได้มีแสดงอาการโตตัวนี้สามารถฉีดได้เพราะว่าเป็นการป้องกันนะครับ มีคนถามว่าไซเล็กตินชุดเท่าไหร่นะครับของผมสั่งให้ได้คือ 1,950 บาทพร้อมส่งครับนะครับอันนี้คือราคาพร้อมส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ งัวอยู่บ้านงัวน้อยเป็นจ้าตอนนี้ตกสะเก็ดอยู่จ้าถ้าตกสะเก็ดแล้วก็มีโอกาสหายครับนะครับ ที่นี่นะครับก็มีคนจองไว้บางคนก็จอง2ชุด3ชุด4ชุดก็มีนะครับที่นี่นะครับก็ <coughs> ตอนนี้นะครับผมก็ให้โควต้าสำหรับคนที่ต้องการยาลาดหลังนะครับก็คือจะให้โควต้าแค่คนละบ่เกิน2ชุดนะครับเพราะว่า ผมจองไว้ก็คือจองไว้คือขอโควต้าสำหรับให้ FC หมูหันเนี่ยคนที่ติดตามผมเนี่ยนะครับได้แค่100อัน นะครับได้แค่100ชุดนะครับแล้วที่นี่ทันห้าเอาเกินนี่ก็เฮ็ดให้คนที่ต่อคิวที่สิใส่ของต่อนี่ก็จะบ่ได้ครับคือผมจะให้โควต้าแค่คนละ2ชุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยของมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วที่นี่ก็คือสั่งเข้ามาได้แล้วนะครับแต่ว่าก็รอที่สิส่งให้นะครับก็คือมื้ออื่นเพิ่นจะมามื้ออื่นของจะมาผมก็จะส่งรายชื่อทั้งหมดนะให้เพิ่นส่งให้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับบอกต่อที่นี่นะครับพ่อผมได้ไปเบิ่งหลายๆหม่องนะครับในการที่เป็นโรค Lumpy Skin นะครับผมเบิ่งแล้วนะครับบางคนนะที่ได้ มานั่งเว้ากันแล้วก็ได้แบบการใส่ยาต่างๆขึ้นมานะครับผมเบิ่งแล้วตัวนี้คือ งัวแต่ละตัวอาการแสดงบ่เท่ากันครับพี่น้อง อ่ะยกตัวอย่างเลยครับอันนี้คือผมขออนุญาตมานั่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะพี่น้องเนาะผมบ่ได้ว่าผมเว้าถือเว้าผิดนะครับเพราะผมก็บ่ได้เป็นหมอแต่ว่าเอาจากประสบการณ์ที่ได้ไปเห็นนับในพื้นที่ต่างๆเพราะผมบ่ได้เฮ็ดคลิปมาประมาณ2เดือนแล้วเดือนกว่ากับ2เดือนแล้วเกี่ยวกับ งัวควายพี่น้องเพราะผมรู้สึกว่า ตอนเนี้ยนะครับงัวผมก็เป็นนะครับแล้วก็ผมก็เห็นปัญหาแล้วมันรู้สึกว่าท้อแท้ใจนะครับตอนนี้คือผมพยายามลบคำว่าท้อแท้ออกแล้วนะครับ เพื่อที่สิเฮ็ดให้พี่น้องได้ความรู้นะครับแล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องได้วิธีการป้องกันนะครับที่นี่ผมได้เบิ่งแล้วว่างัวแต่ละตัวบางตัวนะพี่น้องมันเป็นแค่ตุ่ม2ตุ่มแล้วก็มันจะลงขาบวมแล้วมันก็เซานะครับลงขาหรือว่าลงคอต่อมเหลืองโตแล้วก็หายนะบางตัวจะฉีดยาเข็มเดียวก็หายนะครับหรือว่าบางตัว เป็นแล้วมันก็ตุ่มขึ้นเต็มโตจะมีนะครับเบื้องแล้วนะครับมันอยู่ที่ภูมิต้านทานของวัวแต่ละตัวครับคือจังยกตัวอย่างคือจังโควิดเนี่ยครับ คือจังว่าหันขออยากยกตัวอย่างคนดังเลยครับซองดูฮีนะครับที่เป็นโควิดว่าหันนะครับกับว่าได้เข้า ICU ก็แค่ไปกักตัวนะครับกักตัวแล้วก็บ่ให้แล้วก็เบิ่งว่าเชื้อลงปอดบ่แล้วก็ได้กลับบ้านนะครับได้กินยาลดไข้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มที่ มีโรคประจำตัวกลุ่มที่เป็นรุนแรงครับ ว่าเชื้อลงปอดจะเฮ็ดให้อาการรุนแรง บัดนี้การรักษาคนละเรื่องนะครับคนที่อาการปกตินะครับก็คือแกกินแค่ยาลดไข้นะครับหรือมีน้ำมูกก็ให้ยาลดน้ำมูกไปอันนั้นคือการรักษาแต่ว่าหาหน้าตัวที่เป็นแห้งปุ๊บก็ต้องให้การรักษาที่ มันอีกแบบหนึ่งครับ ที่นี่ก็แต่ละคนก็บอกว่าต้องกินนั่นกินนี่ปุ๊บนี่คือมันก็สามารถเบิ่งได้พี่น้องก็วิเคราะห์เอานะครับตามความเหมาะสมของเฮานะครับแต่ถามว่าก็ดีครับทุกมื้อนี้คือเริ่มมีคนมาใส่ใจแล้วก็เริ่มจะเป็นหมอเองคือเริ่มจะฉีดยาเองเพราะว่าบางเทื่อมันมีต้นทุนนะครับในการที่รักษาสูงแต่ว่าบ่ว่าฉีดยามั่วพี่น้องครับผมก็ มื้อนั้นผมก็ขออนุญาตก็คือให้อาจารย์หมอเบนนะครับเพิ่นมาสอนวิธีการฉีดยานะครับว่าฉีดตำแหน่งใดนะครับแล้วก็ยาตัวใดแน่พี่น้องไปเบิ่งเอานะตามบอกว่าหันมันเป็นไข้ก็ให้ยาลดไข้นะครับ ที่นี่นะครับบางตัวมันติดเชื้อมันมีน้ำมูกก็ต้องใช้ยาลดน้ำมูกครับ หอยเท้าพ่อบอกว่าโอกาสตายแค่ 10% แต่รักษาไม่ทันน่าจะตาย 100% แม่นครับ ตอนนี้นะครับคือบางเทื่อเวลาโอกาสตาย 10% นี่ แต่ว่าหาทางมันเป็นแล้วปุ๊บถ้ามันเป็นแห้งนี่ปุ๊บโอกาสรอดก็ยากครับเพราะว่ามันเป็นแห้งนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้พี่สุภาวินีผายพันธ์บอกว่าหมูหันฉีดไปแล้ว7 เข็มจ้าคิดน้ำง่วงน้องก็บ่รับตอนนี้นะผมกับน้องมารับกันเพราะว่า งัวที่เป็นนี่คือเป็นงัวที่ เป็นของแม่น้องโลมาลงทุนนะครับตัวนี้ก็คือ งัวแต่ละตัวกับเป็นราคาที่ซื้อมากับเป็นราคาเป็นแสนนะครับก็คืองัวผสมธรรมดาบ่เป็นรถลอยครับที่นี่ต้นทุนก็คืองัวเฮามันราคาหลักแสนนะครับ บัดนี้มันมาเป็นโรคปุ๊บนี่มันก็เกิดการเกิดเขาเอิ้นว่าเกิดการสูญเสียคือเกิดแบบ มูลค่าเขาก็จะลดลงหรือว่าอาจจะตายหรืออาจจะอยู่รอดนะครับที่นี่นะครับตั้งแต่การรักษาพยาบาลปุ๊บนี่ก็หมดแล้วประมาณเกือบ 20,000 แล้วครับในการรักษาพยาบาลรัฐนี่ครับเพราะว่ามันเป็นทั้งหมด4ตัวนะครับทั้ง ทุกอย่างที่ว่าดีที่พี่น้องแชร์มาทุกอย่างที่หมอแต่ละคนแชร์มาผมก็เอามาเบิ่งหมดนะครับเฮ็ดนำหมดนะครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาก็เบิ่งว่าอันไหนเขาเฮ็ดได้อันไหนเขาเฮ็ดบ่ได้นะครับจะผมบอกเลยว่าหาหน้าเป็นแล้วนะมันหนักหนักก็คือมันเป็นภาระเขาต้องรักษาต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะคิดว่าตอนนี้คือหันห้าผู้ใดมันเป็นบ่แห้งคือบางเทื่อสันห้าเป็นงัวไทยธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นไทยขี่แกนหวานเขาเรือไทยไงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นบ่ค่อยแห้งปานใดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกผสมบราห์มันเลยสูงๆนะครับ คือเป็นแต่ละเทื่อนี่คือหนักนะครับหนักเลยนะครับรู้สึกว่ามันเป็นทางงัวที่เขาเฮ็ดรู้สึกว่าเอาใจใส่เฮ็ด ขุดเขาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างครับงามๆนะปุ๊บนี่รอๆงามๆนะครับรู้สึกว่ามันก็เป็นอาการรุนแรงก็งัวแบบธรรมดาบานๆของเฮาสินะครับที่นี่ผมเบิ่งแล้วนะครับอัตราการตายนี่สูงในงัวน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจารย์หมอเพิ่นก็กำลังมาตรวจอยู่นะครับตรงนี้ผมบ่ได้ออกไปหาเพิ่นตอนนี้ก็คืองัวผมตัวหนึ่งที่มันเป็นงัวน้อยที่เพิ่งอายุ20กว่ามื้อเนี่ยครับ ตอนนี้คือต่อมน้ำเหลืองโตครับหน้าบวมหมองซื้อไตหูนะครับแล้วก็เป็นตุ่มนะครับแล้วก็ถือว่า เขาซอยชีวิตเขาเต็มที่แล้วครับแต่ว่าก็ยังซอยเลยเพราะว่าตอนนี้คือ น้ำเหลืองเนี่ยต่อมน้ำเหลืองมันอยู่ข้างหูบวมใหญ่จังซี่นะครับ ที่นี่มันอยู่ใกล้เส้นประสาทอาจารย์หมอว่ามันอยู่ใกล้เส้นประสาทเฮ็ดให้มันมีโอกาสรอดก็คือ 50 50 คือเฮาทำใจไว้แล้วว่างัวน้อยถ้าป่วยแต่ถ้าอายุหน่อยๆเนี่ยโอกาสตายนี่สูงเลยแหละครับ ที่นี่ก็ประคองมาเรื่อยๆครับประคองในการรักษามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าเฮาพยายามสิเฮ็ดให้เขามีชีวิตให้นานที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือประคองไปตอนนั้นงัวบักสตีฟของผมตัวผู้ที่อายุประมาณ6 เดือนนี่ก็เป็นกันหนักนะครับ หันห้ามื้อนั้นผมบ่เซ็ตตัวรถขายให้มันอาจจะตายนะครับ ที่นี่ก็เริ่มฟื้นมาตอนนี้แผลเริ่มจะตกสะเก็ดแล้วนะครับ เริ่มจะแผลรุดแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะอาจารย์เพิ่นเริ่มจะมาแกะที่มันเป็น หนังมันกำลังจะลอกออกครับแล้วก็มาใส่ยาสมานแผลให้จังซี่นะครับ แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะในการฆ่าเชื้อป้องกันการติดเชื้อซ้ำจากเชื้อแบคทีเรียที่นะครับก็ผมเลยมองว่าตอนนี้นะครับ การที่บอกว่าฉีดยาตัวใดเซาเนี่ยบางเทื่อมันตอบบ่ได้แต่ว่าเราต้องเบิ่งอาการมันว่าแต่ละตัวอาการบ่คือกันนะครับ การรักษาก็จะบ่คือกัน แต่ว่าหลักๆก็คือให้ยาลดไข้ให้ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะครับแบคทีเรียนะครับ อันนี้คือตัวหลัก2ตัวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่นี่ถ้าตัวใดที่มันมีอาการแทรกซ้อนอื่นเขาจะสิค่อยๆเพิ่มเขาเรียกว่าระดับในการรักษาไปเรื่อยๆครับอันนี้คือที่ผมสังเกตเบื้องหลังที่ติดตามน้องอาจารย์ครับ ที่นี่พอ เริ่มงัวเริ่มเป็นหลายนะครับแล้วยารักษาโรคเริ่มจะน้อยลงเรื่อยๆหรืออาจจะขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีแพทย์ทางเลือกครับคือจังปกติเป็นหมอ ก็จะมีแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันครับ ตอนนี้เริ่มเอาภูมิปัญญาชาวบ้านแพทย์แผนไทยเข้ามาซอยพี่น้อง ตอนนี้นะผมเห็นนะครับคนโพสต์ในกลุ่มหรือว่าในเฟซส่วนตัวว่าตอนนี้มาดขาดตลาดนะครับ พวกนี้ผมถามแล้วนะครับ มาดขาดตลาด ผมถามเพิ่นแล้วว่ามาดใส่ได้บ่เพิ่นว่าใส่ได้นะครับ มันเฮ็ดให้แผลมันแห้งเร็วขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เฮ็ดให้มันซอยสมานแผลให้เร็วขึ้นนะครับ ที่นี่บางคนถามว่าโทรถามหมูหันว่าน้ำส้มสายชูใส่ได้บ่นะครับ มื้อนั้นอาจารย์ก็บอกกับอาจารย์หมอบอกกับแฟนผมว่าน้ำส้มสายชูห้ามใช้นะครับบ่ให้ใส่นะครับในการเอามาลาดหลังของงัวครับ ในการป้องกันแมลงในการที่มาเกาะครับ สิ่งที่ใส่ได้นะครับ ก็คือไซเด็กตินพี่น้องครับไซเด็กตินคือยารัดหลังนี่แหละครับรัดหลังให้งัวมันจะเป็นยาถ่ายพยาธิภายในและก็ภายนอกนะครับ แล้วก็ป้องกันบ่ให้แมลงวัน หรือแมลงมีต่างๆครับเข้ามาเกาะในตัวงัวของเขานะครับ ที่นี่นะครับก็เอาจังซี่นะครับมื้อนี้ก็ผมบอกเลยว่าถ้าผู้ใดนะครับ อยากจะถามหยังผมนะผมจะหาข้อมูลให้มื้อนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพบอาจารย์หมอก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งงัวให้อยู่ที่ในบ้านนี่แหละตอนนี้ประมาณ15นาทีแล้วผมอาจจะได้ไป เพราะว่าท่านนี้มีเสียงสตาร์ทรถนะครับมื้อนี้นะครับถ้าผู้ใดต้องการไซเล็กตินนะครับ ผมจะสั่งให้นะครับ เขามาโทรหาผมก็ได้นะผมจะสั่งให้เพราะว่าอาจจะหมดนะครับหาพี่น้องสั่งซาอาจจะหมดเพราะว่าของมันขาดตลาดนะครับ ตอนนี้คือความต้องการมันสูงนะครับ แต่ว่าคนที่ขายก็มีหน่อย แล้วก็หาเขาหาซื้อยากพี่น้อง ตะกี้นะครับราคาขวดหนึ่งก็ราคาประมาณ 1,000 1,600 บาท 1,700 บาทนะครับแต่ว่าของผมนี่คือผมซอยพี่น้องคือ 1,950 บาท คือมันจะมีค่าขนส่งนำนะครับ ที่นี่ก็คือมันก็จะบ่มีหยังหรอกก็คือผมซอยก็คือจองให้แล้วก็ส่งให้นะครับมันก็ได้บ่ได้คิดว่าสมมุติว่าหันเฮาคิดเป็นราคาที่ซื้อแล้วมาบอกว่ามีบวกค่าขนส่ง100มันก็เป็นการเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรคือเก่าก็เลยบอกว่าเป็นราคารวมส่งก็คือ 1,950 บาทครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจให้ผมสั่งให้ก็คือเบอร์โทร 081 นะครับ 3547077 ครับเบอร์โทร 081 นะครับ 3547077 สามารถโทรเข้ามาสั่งได้ให้นะเพราะว่าผมจะรับออเดอร์ให้แค่มื้อนี้มื้ออื่นก็พอแล้วนะเพราะว่ามันอาจจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดคิดว่าหาได้ก็ลองหาเบิ่งไกลบ้านนะครับว่าราคามันจะถือกบ่เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือมันจะมีค่าขนส่งพี่น้องนะครับคืออย่างพี่น้องซื้อของใน Shopee Lazada ครับราคาใน Shopee จะว่า 1,800 บาทนะครับแต่ค่าส่ง150 บาทนี่นะครับหรือ 1,850 บาทค่าส่ง100 บาทนะครับมันก็แล้วแต่แต่ละหม่องเพราะว่าอย่าลืมว่าบางเทื่อมันคือการขนส่งมันมีค่ากล่องนะครับค่าส่งค่าเก็บเงินนั่นต่างๆนะครับมันจะมีประมาณนี้เนาะนะครับอันนี้คือซอยพี่น้องในการอำนวยความสะดวกให้นะครับส่งไปถึงหน้าบ้านครับเอาสำหรับวันนี้ขออนุญาตพบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนครับก็ขอให้ทุกคนนะครับให้ผ่านก้าวข้ามตรงนี้ไปครับแล้วก็ผมคิดว่าหลังจากนี้นะครับผมคิดว่าราคางัวควายเฮาจะกลับมาปกติคือเก่าพอตอนนี้คนเริ่มจะเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นโรคระบาดเฮาสิป้องกันจั่งใดนะครับพอมีวัคซีนเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นการป้องกันได้เฮ็ดให้เฮาสามารถเรียนรู้ได้พี่น้องครับว่ามันป้องกันเพราะว่าตอนนี้ผมบอกได้ว่า พื้นที่รองรับในการเลี้ยงงัวเฮาก็คือตลาดจีนนะครับเขาเจ้าสิซื้องัวเฮาเอาไปแปรรูปนะครับทั้งงัวทั้งควายพี่น้องครับตัวนี้จะเฝ้าท่อครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่น้องครับท่านหากว่าผู้ใดนะครับเกิดการเจ็บป่วยตายนะครับสามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาเอกสารไปยื่นต่อปศุสัตว์อำเภอได้นะครับเพื่อจะรับเงินชดเชยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป take care อาจารย์คนก่อนครับต้องขอโทษหลายๆเพราะว่าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาตอนใดครับ เอานะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ไส้เล็กตินเนาะยารัดหลังครับสำหรับป้องกันแมลงที่ไปเกาะกินนะครับงัวควายเฮาที่มันเลือดนะให้มันเป็นโรคระบาดสามารถติดต่อได้ครับที่เพจหมูหันก็ได้หรือโทรเข้าเบอร์โทรก็ได้ครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับพี่น้อง